16บ่ฮะ
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
มาติดตามแนวทาง
กราบนมัสการครับผม มาตามแนวทางงวดวันที่ 16
16
กุมภา
กุมภาพันธ์ มาติดตามแนวทาง
ช่วยกันไม่กี่เรื่องดิ
สลากกินแบ่งรัฐบาล 16 กุมภาพันธ์ มันลืมอีหลีแล้ว
ดี ดีอาจารย์ มื้อเช้าลงคลิปยังเขียนแตะเลข 1 วันที่ 1 เป็นยังว่า FC คอมเมนต์มาว่า คือบ่มีหก
เอาเห็นว่านั่น แต่เขียนอยู่ก็ยังเลี้ยวอยู่ โอ้ย 2527 เป็นยังว่าอยู่ เดี๋ยว 2567 เด้อพี่น้องเด้อ พี่กันเด้อก็ยังว่ากัน มันเอาอีหลีเด้อ
มันลืมเนาะ
ห้างเกี่ยวก็เขียนเป็น 1 กุมภา
นั่นล่ะ
เขียนเลขเล่าคือกัน เขียนเลขเล่าลงให้เขา
จังได๋ก็ยัดไปถือสากันตัวกันลงวันที่ผิดก็ได้เนาะ
เราฟังเอาเนาะ ฟังเอา
ถ้าฟังเอากับอัน กับถ้าเบิ่งตัวเลขกับ
มันสับสน
เออ จะหัวเนาะ มันลืมไปจังไดก็ขอโทษ ขอโทษขออภัย FC อยู่ดอกว่า
2567
หาลางเทื่อก็ได้เนาะ
เออ เอาเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง วิ่งบนเงินล้านอาจารย์ อันนี้ในสูตรของอาจารย์เด้อ เลขประมูลยังไม่มา
มันเข้า
เลขประมูลยังไม่มาเด้อ
มันเข้าตัวกลับ
โอ้ คือเฮ็ดโลโก้สวยแต่เนาะบัดนี้
ก็เลขหลัก
มันลืมกันเลยเศร้า
เลขหลักของมันแม่น ไม่ค่อยหลุดนะ
คนปากกาคนอื่นดอก นักเว้นดอก เออ เอาวิ่งบนเงินล้านในคลิปนี้นะ
เอาหัวเราะจักหน่อยค่ะ พ่อมีอายุต่อไป
งวดที่แล้วอาจารย์วิ่งบนเงินล้านได้ที่เลข 3 ตัวเดียวเนาะ ใครที่ได้ดู แต่ไม่ได้ลงในคลิปนะ
บ่ได้ลงบ่ค่ะอาจารย์
ไม่ได้ลง ลงอยู่ในกลุ่ม วิ่งบนเงินล้าน 3 ตัวเดียว แต่เจาะไม่แตก
ค่ะ
เจาะไม่แตก
ที่หลัก
เพราะว่าไปเจาะใส่ 83 ออก 63 เลขวิ่งบนเงินล้านงวดที่แล้ว อันนี้วิ่งบนเงินล้าน
วิ่งบน
แต่มันก็บ่แน่นะครับ
เงินล้าน
เอาตัวกลับนี่เห็นบ่
งวดที่แล้วเจาะไม่แตกเข้าแต่วิ่ง สำหรับสายวิ่งสายรูดนะ สำหรับสายวิ่งสายรูด แต่ตัวเจาะนี่เจาะตามสูตรของอาจารย์เฉยๆ
อ๋อ จับคู่บ่ถืก
ที่เจาะงวดที่แล้วเนี่ย วิ่ง 3 เจาะใส่ 83
ค่ะ
แล้วก็ไปเจาะใส่ 683
ค่ะ
ปรากฏว่าเลขออก 063 ไปคนละทีมเลย
เว้าเล่าก็ได้ดอกอาจารย์
เนี่ย
คันเขียนวันที่ผิดเป็นไทยโลด
นี่อันนี้ของใหม่นี่
วิ่งบนเงินล้าน เอางวดนี้ก็แข็งๆ คือเก่า มาฝาก FC ขอให้ FC มีความสุขความเจริญเด้อ ร่ำรวยเงินทองกันสุผู้สุคน
ค่ะ
เห็นคลิปนี้แล้วก็พิจารณาเป็นแค่แนวทาง เพราะอาจารย์มีสูตรค่อนข้างที่จะเยอะ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ส่วนมากก็ชอบเด่นๆ เนาะ
ค่ะ
บางทีก็เข้า บางทีก็หลุด บางทีก็ไม่เข้า
อันนี้เป็นสูตรของอาจารย์เองบ่
อันนี้สูตรเอง
อ๋อ ของปู่ 45 หรือ อ.ต้นเศรษฐี
อันนี้คือวิ่งบนเงินล้านเนี่ยไม่เกี่ยวกับเลขประมูลนะ ไม่เกี่ยว
ค่ะ
เพราะวิ่งบนเงินล้านนี่เป็นสูตรของอาจารย์แต่ไหนแต่ไรแล้ว
อ๋อ ค่ะ
งวดที่แล้วเข้าแต่วิ่งเจาะไม่แตก
ค่ะ
งวดที่แล้ว งวดนี้วิ่งบนเงินล้านอาจารย์ได้ที่สูตรอยู่ที่เลข 4 ตัวเดียว
ที่ของใหม่
วิ่งบนเงินล้าน 4 ตัวเดียว
4 เม็ดเดียว
4 ตัวเดียวเลย สายรูดสายวิ่งบนนะ สายรูดสายวิ่ง วิ่งบนเงินล้าน 4 เม็ดเดียว
เอาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เอา
เพราะว่าใครชอบแบบแข็งๆ ต้องดูวิ่งบนเงินล้าน
มีจับคู่บ่ค่ะ
มีจับคู่ให้หนึ่งชุดตรง
บ่ค่อยเข้าดอก
อ๋อ
หนึ่งชุดตรงตรง
ค่ะ นี่อันนี้ของใหม่
มาเบิ่งผีก่อนสร้าง
ค่ะ
มาดู
ยังล่ะ
ดูความร่ำรวย
ค่ะ
วิ่งบนเงินล้านอาจารย์งวดนี้
โอ้ วิ่ง
ไปที่ 4
ค่ะ
ตามสูตรของอาจารย์นี่ซื้อได้ว่าแม่นว่าเลขประมูลเลขอะไรก็แล้วแต่ นี่คือสูตรของอาจารย์
อาจารย์เฉยๆ หยังนี่
ต้นเศรษฐี
ปู่ 45 ต้นเศรษฐี
บ่ หนูต้องเบิ่งอาจารย์ เพราะหนูเบิ่งในเฟซเยอะแยะเลย หนูก็ต้องเช็คเบิ่งก่อน เพราะหนูบ่ค่อยเข้าวัด
ค่ะ
แต่ว่าไอ้นี่
งวดที่แล้ว งวดที่แล้วได้ 3
เออ
เจาะไป
ก็เข้าที่ 683 เนาะค่ะ
ไม่ได้ตัด
ค่ะ อ๋อ
ไม่ได้ตัด เจาะตัดให้ 83 กับ 683 แต่งวดนี้ 4 4 แล้วอาจารย์ก็ ทีนี้ตัดให้เลย ตัดให้โลด
แม่นค่ะ บ่หลายตัวค่ะ ตัดโลดอาจารย์
ตัดเลย ตัดให้แค่ชุดเดียว 48 เม็ดเดียวบน
สามตัวด้วยบัดนี้
สามตัว
ตัดนำเนี่ย
หนึ่ง
ต้องลงสามตัวก่อนนะ
แปด
อ๋อ
ปู่ 45
ตัดนำเนี่ย
ปู่ 45 สิ
ตามนี้
คู่เดียว
แขนๆ
คู่เดียวแขนๆ ทุกรอบ
ชุดเดียว เลขวิ่งบนเงินล้านนี่จะไม่เยอะ มันเป็นสูตรแบบโชะ
พี่น้องแนมไว้ได้สำหรับคนหน่อย
สูตรแบบโชะ
48 ตัดเลนคือ 48 เม็ดเดียว
งวดที่แล้วให้แบบนี้ไม่ได้ตัดเนี่ย
สำหรับ
683 ไม่ได้ตัด
ค่ะ
<laughs> งวดที่แล้ว 683 ไม่ได้ตัด
ค่ะ
แต่เที่ยวนี้เพื่อเป็นแบบยังไงล่ะ เผื่อบางคนอาจจะชอบ 1814 เนาะ
ค่ะ
แต่อาจารย์ให้ไป 148 ก็ไปพิจารณาเอา
ค่ะ
แต่งวดที่แล้วไม่ได้ตัดสองตัวนะ ไม่ได้ตัด ให้เพียงแต่ 83 กับ 683 เลย
ค่ะ
แต่ถ้าจำจริงก็เข้า 63 แต่ไม่ได้ตัด แต่เที่ยวนี้ให้เป็น FC ให้คิดว่ามัก 18 เก่า 14 เก่า แต่คือตัวตรงของอาจารย์คือชุดนี้เลย ตัวตรงของอาจารย์ ของไผ ของข่อยหรือของเจ้า เนี่ยนะ เดี๋ยว
เดี๋ยวอัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่
โอ้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เลขวิ่งบนเงินล้านนะ
ค่ะ
วิ่งบนเงินล้าน ใครมีเลขดีเลขเด่นก็ลองจับใส่กับเลข 4 นะ จับใส่กับเลข 4
อ๋อ
เพราะงวดที่แล้วอาจารย์ได้ 3 ข้างบน 3 เม็ดเดียววิ่งบนเงินล้าน
ค่ะ
แต่เที่ยวนี้ได้ที่ 4 เม็ดเดียว โชคดีมีเงินล้าน สู่ผู้สู่คน ขอให้เราสำเร็จดังใจปรารถนา สลากกินแบ่งรัฐบาล คันหาได้ตัวตรงเนี่ย อาจจะมีสิทธิ์รางวัลเนาะ
คนบอก
รางวัลที่ 1
คนบอกอยู่สกล คนออกอยู่บางกอกบ่ <laughs> สายา
เลขออกที่บางกอก คนบอกอยู่สกล เออ เอากับพิจารณาเที่ยวที่แล้วได้
ค่ะ
3 เม็ดเดียว แต่เขียนให้ 683
อ๋อ
ไม่ได้ตัด แต่เที่ยวนี้ตัดให้เลย 48 เพื่อความมั่นใจ สามตัว สามตัวก็ยืน 148 แค่นั้นแหละ
ค่ะ จะตัดเลน 1441 ก็ได้
ได้ ได้ มันเป็นเลขชุดบน
ค่ะ
8118 ก็ได้
ค่ะ 8118 ก็ได้
ใช่
เอา
แต่ส่วนมากมักโชะโชะไม่ต้องเลย คือเอาตรงๆ นี้แหละ นี่ตรงๆ เลย 48
เอาบัตรหาเตรียมมันออกคือ 63 บางหันแล้ว
เออ ก็ทำใจ <laughs> เอามาแก่นแขนเนาะ
นี่แล้ว
เราชอบแก่นแขน
ค่ะ
อันนี้เลขชุดนี้ไม่เกี่ยวกับเลขประมูลนะ
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับเลขผู้ใหญ่ใจดี อันนี้เลขวิ่งบนเงินล้าน ยังมีซอง 20 ล้านอีกนะเนี่ย
ครับ
แต่ยังไม่ได้ทำซอง 20 ล้าน บางทีอาจจะถ้ามาเกี่ยวข้องกับอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ค่ะ
ยังมีซองบน 20 ล้านอีก
ปู่มีซอง 20 ล้านอีกบ่
มี 20 ล้าน ซอง 20 ล้านอีก
ไม่ให้จักล้านเนี่ย
และเลขประมูลบนอีกนะ เลขซองประมูลก็ยังไม่หลุด งวดที่แล้วก็ให้ 53 ใช่ไหมล่ะ เลขซองประมูลน่ะแม่นบ่ เออเนี่ย กับเพชรพารวยมีนั่นน่ะ เลขซองประมูล
เลขซองประมูลของผมมีอยู่ครับ
นั่นน่ะ เลขซองประมูลนั่นน่ะ 5 กับ 3 เนี่ย
อันนี้จะแม่น
เนี่ยเลขซองประมูลปู่ 45 นี่ 5 กับ 3 เนี่ย
บนอย่างเดียว
3 บนอย่างเดียวเนี่ย
อ๋อ
อันนี้เลขซองประมูลเลยเนี่ย
อ๋อ พระอาจารย์บ่ทันได้มา
ยัง
อ๋อ ก็เลขซอง
เลขซองประมูลยังไม่มาแต่
อ๋อค่ะ ค่ะ
ประมูลล่างผ่านไปแล้ว อันนี้เลขวิ่งบนเงินล้านของอาจารย์ เอ้า
เลขวิ่งบน
ก็ขอให้ทุกคนได้สำเร็จดังใจปรารถนาเนาะ อยู่ที่ไหนก็ได้โชคได้ลาภ อยู่ที่ไหนก็ร่างกายแข็งแรง อยู่ที่ไหนก็เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา อยู่ที่ไหนก็เป็นผู้ชนะ มงคลชัยอันวิเศษ โชคดีมีเงินล้าน สู่ผู้สู่คนเด้อ รวยๆ รวยๆ
สาธุ เอาพี่น้อง FC ยกมือสาธุเอาเด้อ ปู่ให้พรแล้วค่ะพี่น้อง เอามาฟังตัวเลขนะคะ แม่ครัวจะย้ำอีกเทียหนึ่งเด้อค่ะ ซองประมูลเงินล้านบนเด้อค่ะพี่น้อง ตั้งแต่บนบนอย่างเดียวเด้อค่ะนี่
ไม่ใช่ซองประมูล
โอ้
วิ่งบนเงินล้าน
<laughs> ขอบอกซองดูอะไรก็เลยเป็นเนาะ เอาโทษเด้อค่ะพี่น้อง วิ่งบนเงินล้าน เอางวดนี้ปู่ให้มา 4 เม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เป็นหลักสิบ ปู่ตั้งไว้ที่หลักสิบ แต่พี่น้องสิกลับไปเป็นหลักหน่วยก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าปู่เพิ่นว่าเอาโจ๊ะโจ๊ะ เอาเต็งเต็ง เอาแคนแคน บ่ต้องกลับตู่ปู่ว่า เอาสามตัวมี 148 เด้อค่ะ จับใส่ที่ 1441 ก็ได้ 1881 4884 บ่หลายตัวบ่หลายคู่เด้อค่ะพี่น้อง เอา กราบขอบพระคุณค่ะ พระอาจารย์ที่ให้แนวทางอันแม่ครัวล่ะกะพ่อเพชรหรือว่าให้แนวทางเอฟซีทางช่องเนาะค่ะ <coughs> เอา มักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ
มันสิลงติดกันบ่ได้ มันสิทับกัน มันสิทับกันบ่ได้ ต้องเว้นไว้ลงมื้ออื่นนะครับ เอฟซีสับสน
แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้อง เอา มักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ